เออยังไงไม่รู้ครับ
เขาเดินเข้าหาจริงเราก็ตั้งท่าจะบวกกันอยู่หลายครั้งแล้วเหมือนกันแต่ว่าครั้งนี้คือไม่พ้น
ครับ ครับ
มันเหมือนมันโดนแล้วสะสมไหม
ใช่ครับ
เขาไล่มาเรื่อยๆเลย เราดูแผ่วๆนะวันนี้ตอนที่เขาไล่มาเรื่อยๆดูเหนื่อยแล้วนะ
ดูมันต้านมันเหมือนเราปีนขึ้นต้นไม้อะพี่
แรงปะทะ
ยิ่งไล่ยิ่งไล่แขนนี่ก็ลองแล้วเหมือนกัน
เออ
เออรู้อยู่แล้วว่าสตาร์บอยนี่ก็มวยเข่าแหละ
มวยเขานะครับ
เออพอไล่แขนกันลองดึงลองอะไรดูแล้วก็ ตามนั้นเลยเนาะโอ้อะอยากขอโทษใครบ้างไฟนี้
ก็ขอโทษแฟนมวยทุกคนครับที่ติดตามผมครับและน่าจะทำให้ดีกว่านี้ครับผม
แล้วที่บอกว่าใหญ่นี่คือน้ำหนักเท่าไหร่ดีน้อง
ร้อยสามสามเลย
สามสามกำลังพอดี หรือว่าน้ำหนักไหนดีเราอะ
เราก็ยีบในใจก็อยากยีบเก้าแล้วครับสักยีบเก้าเลย
ถ้าปีนมาใหญ่แบบนี้ก็คงเหนื่อยอยู่เนาะ
โอ้ยไม่ได้
อ่า โอเค ขอบคุณมากน้องชาย สู้ๆครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้นี่สามสิบยังแจ๋วเลยเนี่ย
ครับ
อายุเท่าไหร่นะปีเนี้ยสามสิบ
สามสิบครับ
สามสิบพอดีเป๊ะเลยใช่ไหม
ครับ
เป็นไงฟอร์มวันนี้
อันนี้ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับ
นี่ยังไม่พอใจอีกเหรอครับ พี่ล่อพี่ล่อเขาสน็อกเลยนะครับ
ต้อง
พี่ยังไม่พอใจอีกเหรอ
ครับต้องต้องดีกว่านี้ครับ
ต้องดีกว่านี้มันไม่พอใจเรื่องอะไรฮะยังไงฮะ
อืมมันอืดๆอาดๆอยู่ครับไม่ได้ต่อยนานครับ
ยังอืดอยู่เหรออืมไม่ได้ต่อยกี่เดือนแล้วเนี่ย
ตั้งแต่
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เอ้ยไม่ใช่หรอกไอชิโนสุเกะครับ
กี่เดือน
ก็น็อก
ที่ไหน
แล้วก็
ได้เคลื่อนไหวแล้ว
อ๋อที่ราชดำเนินที่
แล้ว
อ่าน็อกชิ
ราชดำเนิน
ก็ติดโคติดติดโควิด
โนสุเกะ
อ๋อประมาณสี่เดือน
ครับแล้วก็ติดโควิดแล้วก็ครับ
นะครับ แล้วก็ติดโควิด
ครับ
ตอนแรกขึ้นขึ้นไว้กับไทย
กลับมา ไปนี่ไปแรก
เออ
อืมเป็นไงวันนี้มันมันมันร้อยสามสิบห้าปอนด์มันใหญ่ไปไหมสำหรับเรา
วันนี้ร้อยสามสาม
อ่ะสามสามเหรอ ใหญ่ไปไหม
ก็ร้อยสามสี่พอดีสามห้า
สามสี่พอดีสามห้าดีกว่า
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอพี่อ่า
นะครับ
อ๋อยังไม่ถึงนะครับ
คือเอ่อไฟต์ต่อไปเห็นพี่เดียบอกว่าอยากให้เราเจอไทยสอจอเปียกอุทัยเราโอเคปะ
ไม่สู้เหรอ ไม่สู้เหรอ
แล้วแต่ลูกพี่ครับลูกพี่ต่อยกับใครก็ต่อยหมดนะครับ
เราเราอ่ะเราโอเคไหม
โอเคแล้ว
ชกชกกับมวยที่แบบบู๊เหมือนกันเราโอเคปะ
ครับ โอเคครับ
เราเราชอบมวยชกกับมวยที่บู๊หรือว่ามวยฝีมือมากกว่า
มวยบูดีกว่าครับมวย
มันกว่านะ
หนีเหนื่อยไล่เขาไม่ทันครับช้ากว่าเขา
อ๋อแต่แต่ถ้าบู๊แลกกันเลยเนี่ยจะจะจะชอบกว่าเข้าทางเรามากกว่า
ครับ ครับ
นะครับ ปีนี้ก็สามสิบแล้ว
ครับ
ตั้งเป้าขนาดไหนภาคนี้
ก็
ถือว่าเป็นภาคสุดท้ายของเราเลยไหม
ภาคสุดท้ายแล้วครับ ก็เต็มที่ภาคภาคสุดท้ายแล้วครับ
เต็มที่ทุกไฟต์
ครับ
มองถึงแชมป์ถึงอะไรเลยไหม
ไม่รู้ครับ แล้วแต่โอกาส
เอาเป็นไฟไฟไปก่อน
ครับ
นะครับ ดูเป็นทีละไฟต์ไป
ครับ
นะครับ พี่เดียบอกว่าเราเป็นนักมวยที่ขยันที่สุดในค่ายอันนี้จริงไหม
อ๋อครับ ก็แก่แล้วก็ต้องขยันครับครับ
ก็ต้องขยัน
ไม่งั้นไม่มีแรงสู้เขาครับ
นะฮะ เออเพราะว่าเราเป็นที่ใช้ร่างกายหนัก
เดี๋ยวถามพี่พี่เดีย
ครับ
พี่เดีย
ด้วยเนาะเออ
ครับเรามวยใช้
มา
เออเออ
ร่างกาย
มานี่หน่อยดิ
นะครับ
เดี๋ยวถามพี่เดียหน่อยว่าที่เคยขึ้นกับไทยไว้มีโอกาสไหม
พี่เดียครับ
นะก็ต้องเอา
พูดถึงฟอร์มของ
ครับ
สตาร์บอยวันนี้หน่อยครับ
ก็ก็ต่อยดีครับก็แข็งแรงดี เดินให้เขาแทงกันตั้งสามสามยกนะครับก็โอเคก็ถือว่า
ครับ
ก็ร่างกายดีนะ
อ่าอ่าอ่า
ครับ แล้วส่วนเรื่องของไทยอะตอนเนี้ยไทยเขาเพิ่งไปจับทหาร
อืมอืม
กำลังกลับเข้าค่ายแล้ว ผมคิดว่าน่าจะได้ต่อยกัน
อืมอืม
นะครับเขาจะต่อยช่องเจ็ดแหละถ้าอย่างนี้ครับครับ
อืมนะครับ
ครับถือว่าเอาใจแฟนมวยตู้ดีกว่าครับเพราะนักมวยทั้งคู่ก็มีแฟนคลับด้วยกันทั้งคู่
อ่าอ่าอ่า ครับฟอร์มแบบนี้นี่ต่อยอีกหลายปีเลยไหมพี่
ครับ ก็ได้อยู่ครับขยันล้างรถทุกวัน
อืม
โอเคแล้วแข็งแรงอยู่
ขยันซ้อมหรือขยันล้างรถเนี่ยขยันซ้อมสิ เออ
อ่า
อาฝากแฟนมวยติดตามผลงานหน่อยครับสตาร์บอยครับ
ครับ ฝากติดตามตาบอยเพชรเก็บเพชรด้วยครับ
อืม อ่าพี่เดียฝากด้วยฝากด้วย
ไป
ครับก็
นี่เป็นลูกศิษย์รุ่นแรกๆของพี่พี่เดียเลยไหม
ก็ก็อยู่กันมานานแล้วก็เขาก็โอเคก็เป็นนักมวยที่รู้จากหน้าที่แหละนะครับ
เออ
ก็ก็เข้าค่ายทุกวันนะครับ
อ่า
ไปล้างรถ
ไม่ไม่ล้างรถมั่งรอเปานักมวยมั่งเป็นครูปั้มให้
เออ
เด็กในค่ายด้วยครับ ดูแลเด็กในค่ายด้วยโอเคครับ
ครับ วันนี้ได้ฉีดเท่าไหร่ครับเท่าไหร่
สองหมื่นสองหมื่นครับ
สองหมื่นโอเค นะครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดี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 ครับโอเคโอเคโอเค
ขอบคุณพี่มากครับให้โอกาส